สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Online ทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์สายฟรีกัน ใน EP ที่ 2 ฟูลทีมโปรตุเกส ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ ไปดูกันเลยว่าที่ผมดองมาแบบ หลายวันจัดเลยเนี่ย ผมจะมีอะไรบ้าง VIP นี่ผมเพิ่งเติมไม่ใช่เติมเลย คือหมุนในวงล้อนั่นน่ะได้เว้ย7 วันโคตรโชคดีอะ ไอเลสเตอร์ไม่มี VIP ตอนนี้เล่นลำบากจัด ขนาดนี้ยังโชคดีอยู่ไปเปิดลอตเตอรี่ก่อน77 ชิ้น ของก็ไม่ได้เยอะนะ ผมก็บางวันก็ VIP หมดไง SVIP อ่ะไปได้อะไรกัน ขอแบบเงินเยอะๆได้ไหมขี้เกียจเอานักเตะ ไม่อยากได้แพ็คอะ ขี้เกียจรอมันขายออก อย่างงี้ดิเงินอย่างงี้ดิ ได้อยู่ได้อยู่ เงินมีเท่าไหร่แล้ววะ เอานักเตะก่อนปะนักเตะดีกว่านักเตะก่อน นักเตะมี54 แพ็ค54 แพ็คนะ ดูกันว่ามูลค่าทั้งหมดที่เราจะได้กี่บาท หลักแสนก็คุ้มแล้ว ไม่ได้ดูเลยว่ามีแพ็คอะไรบ้าง ปั๊บ อุ้ยเอเวน ฝรั่งเศสเอทีอองลีเหรอ ไอ้เชี่ยวไอ้เหี้ยอองลี มาไงอ่ะ เฮ้ย เอาล่ะ แผนเปลี่ยนแล้ว ได้เวลาแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณการีน่าครับเกมดีครับสนับสนุนกันได้ นี่สายฟรีนะผมยังไม่เจอเลยสักบาท ยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม โห ปล่อยเหล่ปะเนี่ย โหยิ้มเลย ไป เงินกันต่อทีเนี้ยเงินกันต่อ146 ชิ้นนะตอนนี้มีอยู่ประมาณ140,000ได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ประมาณ500,000ป่ะ500,000 600,000ถึงป่าวะ ไม่แน่ใจนะ โอ้เกือบ500,000นะ480,000ได้ โอ้ได้องลีก็คุ้มแล้วเมื่อกี้ โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ส่วนไอ้ลัคกี้วิวนี่ผมหมุนไปแล้วนะตอนผมบอกไปต้นคลิป ผมหมุนเอา VIP อ่ะมันได้มา โอเคต้องเปลี่ยนแผนแหละ คือตอนนี้เราได้องลีมาใช่ปะ5 ล้านโหมันคนรับต่ำ เดี๋ยวนึงนะขอ หน้าเนี่ยถ้าเล่นยูเซบิโอก็800,000เรามีหน้าที่ดีกว่านี้ไหมสำหรับโปรตุเกส ที่งบไม่เยอะเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่า ผมขอเล่นเป็น CF นะผมอยากได้แบบเอาไว้เล่น manager ด้วย CF เจ้าฟิลิก ยูเซบิโอ โจต้า โจต้าปี FC เหรอแป๊บนึงนะ ขอเทียบ stat แบบ โอ้โห ประหยัดงบก็ได้ เอายูเซบิโอเหมือนเดิม ไปเพิ่ม คือสายฟรีก็เน้น manager นะผมอะกดแต่ manager ไง ผมอยากได้นี่เว้ย อยากได้กลางรับอะ อยากได้กลางรับ68หน้าเราเปลี่ยนเราแบบ ไปได้หลุยส์ฟิโก้ ปีแคป68ไปซื้อได้ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปขายอองลีก่อน ขายต่ำไปเลย ผมใจร้อนผมใจร้อน ขออนุญาตขายต่ำนะทุกคนอย่าว่าผมนะ ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตเลย ใครได้ไปก็ขอให้โชคดีนะครับทุกคน ผมง่ายๆแล้ว เพิ่ม500,000ปุ๊บ ได้ประมาณ4 ล้าน โอเคแล้วทีนี้เราเดี๋ยวรับนี้ก่อนนะ โอเค ตอนนี้มีอยู่4 ล้านล้านใช่ไหม4 ล้านล้านต้องขอเพิ่ม กองหน้าเซวิโอมาเลย800,000หลุยส์ฟิโก้ ถ้าเทียบแบบค่าพลังอ่ะ คือ ตอนแรกผมจะเล่น BTB เว้ย แล้วแบบ สเต็กมันก็ต่างไม่เยอะนะ เยอะป่าวะ ก็ไม่เยอะมากว่ะ หรือว่าเราประหยัดงบไปซื้อตัวอื่น แต่สปีดต้นห่างกัน4เลยนะ VTB ก็ไม่แย่นะ เราประหยัดงบป่ะ ผมขอ VTB ได้ป่ะ ขอ VTB นะ ขอซื้อ VTB ไป หรือฟิโก้ ในประตูเรารับโลเปสไว้ก่อน ตั้งรับโลเปสไว้ ทีนี้เหลือ3 ล้านล้าน ผมอยากได้นี่ กลางรับ เดี๋ยวผมดูกลางรับก่อนว่า เรามีตัวอื่นอีกไหม นอกจาก เนเวสอ่ะ ปอลินยาไม่มีคนขาย ผม น้อง เฮ้ย ทำไมมัน เนเวสปีนี้แบบ เฮ้ยทำไมคนหาเนเวสปีนี้กันเยอะจัง เดี๋ยวผมตั้งรับเนเวส UT ไว้ก่อนดีกว่า นะ ตอนนั้นนะขอตั้งรับไว้ก่อน เหลือ1 ล้านล้านใช่ปะ อันนี้ขาด เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กเราใช้บวก5อยู่ ผมขอไปดูทีมแป๊บนึงนะ ตอนนี้ทีมเราขาดอะไรบ้างอะตำแหน่งไหน หลังหมดเลย LB RB Center Back ตอนนี้หน้าเราครบแล้วนะ หน้านี้ CBO LM บวก8แล้วก็เปิด Figo VTB บวก8เนเวสเดี๋ยวรอตั้งรับไว้แล้ว แล้วก็นุนเนส ขาดแดนหลัง ในประตูก็ตั้งรับไว้แล้ว โอเคแล้วทีนี้ เหลือแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เซนเตอร์ ทีนี้อาจได้ครบเลยเนี่ย ปี2ผมได้ครบ11ตัวเลย อันนี้มีคนตั้งไว้แต่หรือว่าเราจะเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กดีวะ ตรงนี้แบบลังเลจัดอะ นึงนะ ดูเซนเตอร์แบ็กก่อน ปาโบ นี่มัน ไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนขาย ไปเสริมแบ็กก่อนเดี๋ยววะแบ็กน่าจะมีคนขายอยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปดูแบ็กก่อนแล้วกันแล้วกันนะ ไป แบ็กซ้าย ผมใช้เป็น คนนี้ เดี๋ยวจะตั้งรับ โนโน่เมนเดส ประหยัดงบ ดีแล้วเราก็ไปซื้อ เนียนสามเซมิโด ฮาร์ดเวิร์ก นี่ ก็จะประหยัดกว่านะ เขาจะได้68ทั้งหมดกี่คนละ2 4 6 8มัน8งั้นผมเจอเซมิโด68เลยแล้วกันนะ ฮาร์ดเวิร์ก ตัวนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย RW เหรอ เฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่เราไปซื้อนั่นแล้วดิไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ตั้งโนโน่เมนเดสเอ้ามีคนขายพอดี ซื้อเลยครบแล้ว โอเคจบ เราก็ตั้งรับ มันเป็นเนเวสไว้ โอเคโรเบนเนเวสกับโลเปสโอเครับมาเลย ปึ้ง ไปเข้าทีมนะ โหโคตรคุ้มอ่ะขอบคุณอองลีมากครับ ขอบคุณอองลีที่ให้ผมมีวันนี้ ในสั่งเซเมโด นี่สลับ สำรองกัน แล้วก็โนโน่เมนเดส พีน่าจะเหลือเยอะว่ะผมจะโตเนี่ย ได้เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลุยส์ฟิโก้ ปึ๊บ โอเค นี่แหละ ทีมของผมนะตอนนี้ อือฮึ มูลค่าทีม2 ล้านล้านเกือบ3 ล้านล้านนะ ไม่แย่ เดี๋ยวรอเนเวส68มาก็น่าจะเต็มละ โอเค วันนี้ผมก็เสริมทีมประมาณนี้นะ ก่อนที่ผมจะมาอัดตอนแบบเล่นที่แบบไม่ได้อัดอ่ะ ผมก็เปลี่ยนตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เปลี่ยนปีเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยนะ แต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะอะไร ตอนนี้ผมก็แบบ ฟูลจัดละ เกือบฟูลแล้ว ในอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนแนวรุกด้านซ้ายด้านขวานะ หรือมันก็เปลี่ยนกองหน้า เพราะว่า EP มันเหลือ มันยังเหลือเยอะอยู่ เซนเตอร์แบ็กเราอาจจะใช้ปีอื่นก็ได้ 2ตัวนี้อาจจะ ใช้ไปชั่วคราว สรุปนะ วันนี้ผมก็เสริมแบ็กซ้ายแบ็กขวา ปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็หน้าเป้า เสริม5ตำแหน่ง แล้วก็รับกลางรับกับในประตูอีก2ตัว ตั้งรับซื้อไว้อยู่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับ คลิปนี้ อยากให้ผมทำทีมอะไร ทำฟูลทีมอะไรอีกก็คุยกันได้ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ไปชมไฮไลท์เลยว่าทีมนี้เล่นเป็นไง Let's go
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時助っ人で新記録出しちゃったしね。
あ、暑いからパス。大会は見に行くからさ。